สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีตอนรับข้าสู่ช่งแคทซาร่าคืนกลางนะพี่น้องมื้อน,นี้ก็มาพบกับแคทซาร่าหอีกแล้วมื้อนีบุมมีอย่างไรแคทสิพาพีน้องเอาเบิ่งเครื่องแม่แคทลงไปขายตลาดวันคานนะพี่น้องมื้อน,นีก็เป็นมือวันคานเป็นมือตลาดนัดวันคานพี่น้องไปเบื่อกันเลยฮอ่ว่าแม่แคทเอาหยังลงไปขายพี่น้องไปเบื่งกันเลยเครื่องในเพิ่นเช้าไปกะสิมีตะโกเนะพี่น้อง่นเลตะโก นะพี่น้องเม่หองแคทเป็นเหฮตะาโกตะโก้ซังคูหนาเขาพดนะพี่น้องถ่วยละสามพันกีนะแม่สิบบาทแต่ก็มีเขาเนี้ยบมงมมวงพี่น้องกล่องละสิบพันกีบสามสิบบาทพี่น้องกล่องใหญ่พี่น้องกินชองคนจังเบิร์ตอี่ะผูได้กินลายกับกล่องเดียวก็อีแแต่ก็มีมักหมวงพี่น้องมางห่วงเป็นทงทงล่ะ ถุงลาซาบาทบา่แม่ถุงลาซาบาทพี่น้องถุงหนึ่งก็ับประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้องนี่คืจะมีเสียงหลวงควานเนี่นะพี่น้องพ่อข้าเจ้าแป้งหลดทั้งหนาเฮือนแคสนี่แหละแป้งหลดไทยหลดไทยมันเพ่เอามาะตนามื่อที่ดำหน้าแล้วนะพี่น้องดำหน้าหน้าพายแล,ล้วก็เอาหลดไทยเข้ามาพอดีเอาเขามาตอนแรงกะมันหักเลย แม่เพิ่นกะแม่แคก่กะกำลังแกล้งน้องใหม่พี่น้องกินก่อนไปคลายเขื่อนนี่หอมๆเลยพี่น้องกินปลาแดกชุ้งๆเดี๋ยวจะเอาผักขันยงลงไปใส่แม่แค่จะเอากำลังจะเอาผักขันยงลงพี่น้องผักขันยงอ่อนหอมๆแกงเสร็จแกงเสร็ดเพื่อนนะพี่น้องตแ,แ,แตมีเ่็ดไข่เนยปนกันเถาะคเด็กหน่อยคุณโมนาย แค่ไปถ่ายต้นพี่น้องเ,เออต้นพี่น้องแค่ไปถ่ายต้นเห็ดนะพี่น้องถ่ายเอาแต่ตอนตอนแกงแล้วนะเนาะกำลังสีแหลีห่ยมเลยเจ้าแล้วอะไรจีแม่เห็ดหวานย่างจีแซบโลดแซมแหงตะโกพี่น้องแค่สิมากินตะโกพี่น้องเบิง่ง ไมเห็นแค่เห็นเราไปค่าจอมัซีมอนกันนะพี่น้องนี่นี่เด,ดิงดิงวันน้ำนนาน,น่ำนึำไปน้อนาดูกันยำน,นี่มันไมพี่น้อง นี ah, ่กเก่าเแหละกำลังให้ห้องแกมด่าวเลยน่าเพลินเะกินขนาเลยนี่ดิบๆเหม่ยเหมือนีฟแล์อืมครับี่นุ่นะครับนี่ไยโทรมาบรรีากาะ กำลังปอกกล้าวตาตาพี่นนอะปอกเปลือกบตาฉีดวันตาว่านหมักตาลงค้ายตลาดมันข้าตาพี่น้องกินน้ำค้ายน้ำ <Gospel>? กินน้ำพี่นนองตาเน่ยนาตาเนื่ยอ่อนุุเหลตลา ตลาดนทางหาเงินพอซื้อนมให้น้องลูม huh. ันได้ลูไมันสดูกับปีเลยดูกระป๋วดูกระป๋ันด้ซ้อนเลย บ้านข้าวเขากะซอยแล้วเป็นทีหอยแล้วพี่น้องแค่ก็เสีอวลงไปหมอใส่หมอมือ <c oughs> บ้านข้าวเขากะแล้วเป็นทีหอยแล้วพี่น้องอาจนั้นสิตักใส่ถุงเอาลงไปขายตลาดวันคาน